รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X ผ้าเบรกเบนดิก
สวัสดีค่ะพวกเราสองคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช่นเคยเลยในรายการ
Motor Running ค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะอัปเดตข่าวสารต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศที่เกี่ยวกับด้านยานยนต์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ปกตินะคะในช่วงแรกของรายการเนี่ยก็จะพูดถึงช่วง
ค่ะ
Text Time ค่ะ
ค่ะ
ซึ่ง Text Time นะคะก็จะเป็นช่วงที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆ นั่นเอง วันนี้เราจะเอาเรื่องราวอะไรมาฝากนั้นนะคะ ไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
หลังจากต้องเลื่อนกำหนดการอัปเกรดฟังก์ชันช่วยขับ Super Cruise ให้กับปิกอัพ GMC Sierra เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ในที่สุดปิกอัพสุดหรู GMC Sierra 1500 Denali รุ่นปี 2022 ก็จะได้รับการติดตั้งระบบชุดนี้เป็นชุดแรกในตลาดปิกอัพสหรัฐ GM เริ่มพัฒนาระบบช่วยขับ Super Cruise มาพักใหญ่ๆ โดยเริ่มใช้งานรถหรูแบรนด์ Cadillac ตัวระบบออกแบบมาให้ผู้ขับขี่สามารถละมือจากพวงมาลัยได้ 100% ในขณะใช้งาน ระบบแปรผันความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ซึ่งระบบนี้เป็นเพียงหนึ่งในหน่วยย่อยของแพลตฟอร์มระบบไฟฟ้าสำหรับผลิตรถยนต์รุ่นใหม่ที่ GM ใช้ชื่อทางการค้าว่า Digital Vehicle Platform แพลตฟอร์มระบบไฟฟ้ารุ่นใหม่นี้ GM ได้ออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้สามารถรองรับการใช้งานร่วมกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ในรถยนต์เจเนอเรชันต่อไป ไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยเชิงป้องกันก่อนเกิดเหตุ หรือ Active Safety คุณสมบัติใหม่ๆในระบบ Infotainment และการเชื่อมต่อ หรือ Infotainment and Connectivity Feature รวมถึงระบบช่วยขับระดับสูงในกลุ่ม ADAS หรือ Advanced Driver Assistance System ซึ่ง Super Cruise นั้นเป็นหน่วยหนึ่งในเทคโนโลยีกลุ่ม ADAS หรือระบบช่วยขับแบบกึ่งอัตโนมัตินั่นเอง ใน Cadillac การทำงานของระบบ Super Cruise จะมีขั้นตอนดังนี้ 1. ประคองรถให้อยู่ในเลนที่ต้องการ 2. รอจนไอคอน Super Cruise แสดงขึ้นบนมาตรวัด หมายถึงระบบอนุญาตให้ใช้งาน 3. กดปุ่มเรียกการทำงานบนพวงมาลัย 4. เมื่อระบบทำงานผู้ขับสามารถละมือจากพวงมาลัยได้ 5. หากต้องการเปลี่ยนเลน ผู้ขับจะสั่งการเองด้วยการเปิดก้านไฟเลี้ยวซ้ายหรือขวา 6. หากต้องการแซง ผู้ขับจะเข้าควบคุมรถและทำการแซงเอง 7. เมื่อเสร็จสิ้นการแซง Super Cruise จะเข้าทำงานต่ออัตโนมัติ สำหรับเวอร์ชันที่จะติดตั้งในปิกอัพ GMC Sierra นั้น GM ได้อัปเกรดข้อมูลการทำงานให้เหมาะสมกับเส้นทางปัจจุบันยิ่งขึ้น ปัจจุบันตัวระบบสามารถใช้งานบนถนนเส้นทางสายหลักๆ ของทั้งสหรัฐอเมริกาและแคนาดา คิดเป็นระยะทางมากกว่า 322,000 กิโลเมตร ซึ่งส่วนใหญ่ยังคงเป็นไฮเวย์เส้นหลักๆ ไม่ใช่ถนนย่อยที่ซับซ้อนเกินไป และอาจส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด ฮาร์ดแวร์หลักๆ ยังคงเหมือนกับที่ใช้งานใน Cadillac คืออาศัยความสามารถของระบบนำทาง GPS LiDAR กล้องที่ทำงานแบบเรียลไทม์สำหรับวิเคราะห์ข้อมูล และเซ็นเซอร์หลายจุดรอบตัวรถ โดยผู้ขับยังคงต้องมีสมาธิตลอดเวลา และพร้อมที่จะเข้าควบคุมรถหากเกิดกรณีใด ๆ ที่ไม่คาดฝัน เพื่อการนี้ GM ได้ติดตั้งกล้องขนาดเล็กเอาไว้ที่คอพวงมาลัย ทำงานร่วมกับอินฟราเรด หน้าที่ของมันคือคอยตรวจสอบผู้ขับตลอดเวลา หากระบบพบว่าผู้ขับละสายตาจากท้องถนนเป็นเวลานานเกินไป ขณะที่ระบบ Super Cruise มีการทำงาน ระบบจะส่งสัญญาณเตือนด้วยการเปิดแสงบนพวงมาลัย เพื่อให้ผู้ขับกลับมามีสมาธิกับท้องถนนตรงหน้า แม้ว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม และผู้ขับสามารถเทคโอเวอร์ระบบได้ตลอดเวลาเมื่อมีการจับพวงมาลัย GM ยังไม่ระบุเวลาที่แน่ชัดในการติดตั้ง Super Cruise ให้กับ GM Sierra ทว่าหากไม่มีอะไรติดขัด GM Sierra รุ่นปี 2022 จะต้องเปิดตัวภายในช่วงปี 2011 อย่างแน่นอน
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะคุณผู้ชมในช่วง Tech Time ค่ะ ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะ สามารถติดตามได้ทุกสัปดาห์เลยในตอนต้นรายการนั่นเอง
ใช่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะ ไปพักชมโฆษณากันก่อนสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับเราสองคนกันต่อช่วงหน้าค่ะ
ผ้าเบรกเบนดิก
ค่ะก็อยู่กับเราสองคนกันต่อนะคะ ในช่วงของทริปไดค่ะทริปไดสัปดาห์นี้นะคะแนทจะพาไปที่ไหนเอ่ย
ค่ะ ไปกับโครงการดีๆนะคะของ Isuzu ค่ะ คือโครงการ Isuzu ให้น้ำเพื่อชีวิตเองก็ต้องบอกว่าครั้งนี้เป็นแห่งที่
ค่ะ
37 แล้วนะคะ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ติดตามไปชมพร้อมกันกับแนทได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทริปไดในวันนี้นะคะคุณผู้ชมนะจะพาคุณผู้ชมค่ะมาร่วมกิจกรรมดีๆกับค่าย Isuzu ค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็คือโครงการ Isuzu ให้น้ำเพื่อชีวิตค่ะ วันนี้เราก็มากันที่โรงเรียนศิลป์แร่สยามค่ะอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนั่นเอง ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ โรงเรียนแห่งนี้ก็เป็นโรงเรียนแห่งที่ 37 แล้วค่ะ ที่ได้รับมอบโครงการดีๆแบบนี้กับ Isuzu เดี๋ยวกิจกรรมด้านในนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวตามไปดูพร้อม ๆ กับแนทเลยค่ะ ไปกันค่ะ โครงการ Isuzu ให้น้ำเพื่อชีวิตจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 8 โดยในครั้งนี้เดินทางไปที่โรงเรียนศิลป์แร่สยามอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี โรงเรียนศิลป์แร่สยามเปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 2 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียน 430 คน ครูและบุคลากร 35 คน นักเรียนส่วนใหญ่นั้นเป็นชนเผ่า ผู้ปกครองมีฐานะยากจนประกอบอาชีพเกษตรกรและรับจ้างทั่วไป คนในชุมชนส่วนใหญ่นั้นจะใช้น้ำจากแหล่งน้ำเดียวกันกับโรงเรียน และซื้อน้ำดื่มถังสำหรับการบริโภค โดยในหน้าแล้งนั้นชุมชนจะขาดแคลนน้ำเป็นอย่างมากในช่วงเดือนมกราคม ถึงเมษายนของทุกปี ซึ่งโรงเรียนศิลป์แร่สยามนี้จัดเป็นโรงเรียนแห่งที่ 37 ที่อยู่ในพื้นที่ประสบปัญหาน้ำไม่สะอาด เนื่องจากน้ำที่ใช้สำหรับอุปโภคมาจากแหล่งน้ำดิบ และไม่ผ่านเครื่องกรองน้ำ หากฝนตกน้ำที่ได้จะมีสีขุ่น ส่วนน้ำที่ใช้สำหรับบริโภคนั้น ได้มาจากแหล่งเดียวกัน แต่ว่าผ่านเครื่องกรองน้ำขนาดเล็กทำให้ชำรุดบ่อย นอกจากนี้ในช่วงหน้าแล้งน้ำจะไม่พอใช้ จะต้องใช้น้ำจากสระของโรงเรียนที่มีสารเคมีทางเกษตรปนเปื้อน ทำให้ต้องซื้อน้ำดื่มเพิ่ม ซึ่งทำให้มีค่าใช้จ่ายต่อเดือนค่อนข้างสูง ดังนั้นหลังจากโครงการเข้ามาติดตั้งอุปกรณ์ขุดเจาะน้ำบาดาลแบบครบวงจร พร้อมระบบกรองน้ำดื่มสะอาดตามมาตรฐาน และร่วมปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์โดยรอบให้ถูกสุขลักษณะ อีซูซุเชื่อว่าโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต จะทำให้คนในโรงเรียนและคนในชุมชน มีสุขอนามัยที่ดีขึ้นจากการผลิตน้ำดื่มสะอาดถูกสุขลักษณะ และช่วยลดรายจ่ายจากการซื้อน้ำมาใช้ได้อีกด้วย
ท่านประธานคะโรงเรียนศิลป์แร่สยามประสบปัญหาอะไรอยู่คะในตอนนี้
はい。
ここではですね、周りのこの農薬とかが混じってしまって、なかなか飲み水が出てこないという問題があって、外から水を買わなきゃいけないという現象が起きております。これをなんとか助けて、我々が助けて井戸を掘ろうというのが今回の目的です。
ท่านประธานบอกว่าโรงเรียนศิลป์แร่สยามประสบภาวะการขาดแคลนน้ำดื่มสะอาดอย่างหนัก เพราะว่านอกจากน้ำจะไม่เพียงพอแล้วน้ำยังปนเปื้อนสารเคมีจากการเกษตรทำให้ไม่สามารถดื่มได้ โรงเรียนจำเป็นต้องซื้อน้ำมาสำหรับในการบริโภคประจำวันของเด็กๆ เราคิดว่าปัญหานี้สำคัญมากต่อสุขภาพของผู้คนในละแวกนี้นะคะ จึงจำเป็นต้องแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน ต้องขอบคุณกลุ่มอีซูซุมากสำหรับกิจกรรมดีๆเพื่อสังคม ในสภาวะแวดล้อมทางธุรกิจที่ยากลำบากเช่นนี้นะคะ แล้วก็ขอให้อีซูซุตั้งใจที่จะทำดีเพื่อสังคมต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
กลุ่มอีซูซุในประเทศไทยได้ดำเนินโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต โดยร่วมมือกับกรมทรัพยากรน้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2556 เพื่อมุ่งหวังบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่มสะอาด ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนถิ่นทุรกันดารทั่วประเทศ โดยยึดถือเป็นโครงการระยะยาวที่มุ่งมั่นจะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ตามปณิธานที่ว่าอีซูซุจะดำเนินโครงการนี้จนกว่าจะไม่มีโรงเรียนในประเทศไทยประสบปัญหาน้ำดื่มสะอาดอีกต่อไป ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นภาพกิจกรรมทั้งหมดนะคะของโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตในวันนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าโครงการดีๆแบบนี้นะคะก็จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่8แล้วค่ะเดี๋ยวเรามารอติดตามกันค่ะว่าโรงเรียนแห่งที่38นั้นนะคะจะเป็นโรงเรียนแห่งใดค่ะสำหรับวันนี้นะคะแนทก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
แมมขอปิดท้ายด้วยตัวเลขยอดจำหน่ายในงาน Motor Expo นะคะ ซึ่งยอดรวมทั้งหมด 38,699 คัน โดยขอแยกคือยอดขายรวมรถยนต์อยู่ที่ 33,753 คัน ซึ่งต้องบอกว่ารถเก๋งเล็กยืนหนึ่งแน่นอน และตามมาด้วย SUV ที่มาแรงค่ะ ต่อกันด้วยที่รถจักรยานยนต์นะคะ ยอดขายอยู่ที่ 4,946 คันค่ะ เรามาดูที่ผู้เข้าชมค่ะ อยู่ที่ 1,200,000 คนค่ะ และในงานนี้ทำให้เกิดเงินหมุนสะพัดอยู่ที่ 4.9 หมื่นล้านบาทค่ะ เรามาดูนะคะกับรถยนต์นะคะ 10 อันดับที่ติดชาร์ตนะคะ เราขึ้นชาร์ตให้แล้วนะคะ แต่แหม่มขอพูดถึงอันดับ 1-5 นะคะ อันดับ 1 นั่นคือ Toyota 5,445 คัน อันดับ 2 Honda 4,508 คัน อันดับ 3 Mazda 4,018 คัน อันดับ 4 Isuzu 3,076 คัน อันดับ 5 Nissan 2,666 คัน เรามาดูฝั่งของรถจักรยานยนต์นะคะ อันดับ 1 Yamaha 1,033 คัน อันดับ 2 Honda 911 คัน อันดับ 3 GPX 702 คัน อันดับ 4 Vespa 458 คัน และอันดับ 5 Kawasaki 383 คันค่ะ และนี่คือภาพโดยรวมของงาน Motor Expo 2020 ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วมาติดตามกับ Motor Expo 2021 ปีหน้ากันต่อนะจ๊ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปได้ในสัปดาห์นี้ค่ะแน่นอนค่ะสัปดาห์หน้านะคะก็จะเอาช่วงทริปได้ดีๆแบบนี้มาฝากผู้ชมกันต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะไปพักชมโฆษณาก่อนสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X ผ้าเบรกเบนดิก
ค่ะก็มาอยู่กับเราสองคนกันต่อนะคะในช่วง
Motor News ค่ะ Motor News สัปดาห์นี้นะคะพวกเราก็รวบรวมข่าวสารแล้วก็กิจกรรมต่างๆค่ะจากรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเอามาอัปเดตผู้ชมกันจะเป็นข่าวสารอะไรบ้างนั้นไปอัปเดตพร้อมกันตอนนี้ได้เลยค่ะ
อีซูซุร่วมกับไทยไฟท์และสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทย จัดการแข่งขันมวยไทยระดับโลก ไทยไฟท์ปลวกแดง ซึ่งนับเป็นการกลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่ของศึกมวยไทยบนสังเวียนระดับโลก โดยครั้งนี้ได้เนรมิตลาน CK Plaza ปลวกแดงจังหวัดระยอง เป็นสมรภูมิเดือดสุดอลังการ โดยไฮไลท์ของงานอยู่ที่การแข่งขัน Isuzu Cup Super Fight 2020 ซึ่งเป็นการพบกันของสองขุนพลมวยไทย นำโดยก้องไกลเอนนี่มวยไทย ดีกรีแชมป์มวย Isuzu Cup ครั้งที่ 30 ปะทะราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราช ชกแบบสวมนวมในพิกัด 64 กิโลกรัม โดยทั้งสองฝ่ายต่างบุกปล่อยอาวุธครบเครื่องทั้งหมัดเข่าศอก โชว์ฝีไม้ลายมืออย่างไม่หยุดยั้งตลอดทั้ง 3 ยก ก่อนก้องไกลเอนนี่มวยไทยจะปล่อยไม้ตายศอกซ้ายเข้าเต็มศีรษะของคู่ต่อสู้ จนล้มกลางเวที ให้กรรมการนับสิ้นสุดการแข่งขัน ก้องไกลชนะน็อกรับเงินรางวัล 300,000 บาทไปครอง พร้อมสิทธิ์ในการลุ้นแชมป์บนสังเวียนเกียรติยศไทยไฟท์ 2020 อีซูซุจัดการแข่งขันนาตะมวยไทยอีซูซุรอบชิงชนะเลิศในโครงการรักชาติรักมวยไทย สนับสนุนเยาวชนรุ่นใหม่ร่วมสืบสานและอนุรักษ์ศิลปะการต่อสู้แม่ไม้มวยไทย ต่อเนื่องเป็นปีที่ 11 เพื่อชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมทุนการศึกษารวมกว่า 1 ล้านบาท โดยโรงเรียนวัดน้ำพุ สำนักงานสลากกินแบ่งสงเคราะห์ 54 จังหวัดราชบุรี คว้าแชมป์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเป็นสมัยที่ 3 ติดต่อกัน และโรงเรียนพะตงวิทยามูลนิธิ จังหวัดสงขลา คว้าแชมป์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและอาชีวศึกษา จากทีมเยาวชนที่ผ่านการคัดเลือกในระดับภูมิภาค 11 ทีม จากระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 6 ทีม และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และอาชีวศึกษา 5 ทีม นิสสันประเทศไทยมอบรถยนต์ไฟฟ้านิสสันลีฟจำนวน 24 คัน ให้กับการไฟฟ้านครหลวง เดินหน้าสู่สังคมแห่งการขับขี่ด้วยระบบไฟฟ้า และส่งเสริมวิสัยทัศน์ของอนาคตที่ปราศจากมลพิษ นิสสันย้ำในด้านความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนิสสันลีฟแล้ว นิสสันยังมีนิสสันคิก e-Power ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100% เพื่อเป็นทางเลือกระหว่างการขยายสถานีประจุไฟฟ้าให้แพร่หลายในประเทศ เพราะเทคโนโลยี e-Power สามารถให้ประสบการณ์การขับขี่ของรถยนต์ 100% โดยไม่ต้องชาร์จไฟฟ้าจากภายนอก เทคโนโลยียานยนต์พลังงานไฟฟ้าจะช่วยลดมลพิษให้กับประเทศไทย มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 37 สรุปยอดจองรถยนต์ 33,753 คัน จากข้อมูลผู้ร่วมกิจกรรม ซื้อรถชิงรถ พบว่ารถยนต์ที่ผู้ซื้อเข้าร่วมกิจกรรมสูงสุด 5 อันดับแรกได้แก่ Honda Toyota MG Mazda และ BMW ปีนี้รถเก๋งยังคงได้รับความสนใจสูงสุด มีสัดส่วนยอดขาย 40.9% รถ SUV มีสัดส่วน 40.4% รถหรูมียอดขายรวม 3,783 คัน และรถกระบะมีสัดส่วน 12.2% รถจักรยานยนต์ 21 แบรนด์ มียอดจองรวม 4,946 คัน จากข้อมูลของผู้ร่วมกิจกรรม ซื้อมอเตอร์ไซค์ชิงบิ๊กไบค์ พบว่ารถจักรยานยนต์ที่ผู้ซื้อเข้าร่วมกิจกรรมสูงสุด 5 อันดับแรกได้แก่ Honda GPX Yamaha Kawasaki และ Triumph ราคาเฉลี่ยของรถที่ขายในงาน 1,424,811 บาท และราคาเฉลี่ยของรถจักรยานยนต์ 230,140 บาท เงินหมุนเวียนภายในงานราว 4.9 หมื่นล้านบาท จำนวนผู้เข้าชมในงาน 1,200,000 คน โตโยต้าเปิดเผยราคาจำหน่ายของรถสปอร์ต Hot Hatch สายพันธุ์แรงแชมป์แรลลี่โลก Toyota GR Yaris ที่ได้รับการพัฒนาจากประสบการณ์ของทีมรถแข่งมอเตอร์สปอร์ตระดับโลก Toyota Gazoo Racing ที่ใช้ประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในการออกแบบรถยนต์จากสนามแข่ง World Rally Championship ถ่ายทอดสู่รถยนต์รุ่นใหม่ที่ให้สมรรถนะการตอบสนองเช่นเดียวกับรถยนต์แข่งขันระดับโลก GR Yaris โดย Toyota GR Yaris สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ เน้นย้ำถึงความสำคัญของน้ำหนักที่เบา ซึ่งสิ่งนี้จะเห็นได้จากการใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตจากวัสดุอลูมิเนียม และหลังคาคาร์บอน เสริมแรงในการประกอบตัวรถมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ GR4 การันตีด้วยรางวัลแชมป์แรลลี่ระดับโลกจากการแข่งขัน World Rally Championship ได้รับการปรับแต่งให้มีสมรรถนะการขับขี่และการตอบสนองที่รวดเร็ว เกิดจากการผสมผสานที่ลงตัวของโครงสร้างรถที่แข็งแกร่ง น้ำหนักเบา ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน รหัส G16E GTS แบบแถวเรียง 3 สูบ เทอร์โบ DOHC 12 วาล์ว ขนาด 1.6 ลิตร ขุมพลังใหม่ล่าสุดพละกำลังสูงสุดด้วยความแรงระดับ 261 แรงม้า พร้อมประกาศราคาจำหน่ายรถยนต์ Toyota GR Yaris 2.69 ล้านบาทอย่างเป็นทางการ
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ Motor News ที่เราสองคนเอามาฝากในวันนี้ค่ะ ตอนนี้มาถึงช่วงท้ายรายการแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าก่อนจะจากกันไปในวันนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ ติดตามรายการของเราได้ทาง
3ช่องทางเช่นเคยค่ะไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Facebook Fanpage หรือว่า YouTube Channel ค่ะรายละเอียดก็จะเป็นตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยค่ะ
ใช่แล้ว แต่ว่าวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วพบกับเราสองคนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ